คดีน้องอาจจะต้องเสียเงินเยอะนะฮะในการประกัน ก็มีคนเมตตาฮะจะช่วยน้องแล้วตอนนี้ดูหลักประกันหน่อยที่เตรียมเงินเอาไว้ให้แล้วเสียเปีย
เบื้องต้นเตรียมเงินสดไว้ 240,000 บาทนะคะ และจะเป็นสลากออมทรัพย์อีก 260,000 เพราะเชื่อว่าเงินประกันเนี่ยน่าจะประมาณ 500,000 ค่ะ
หมอปลาบอกด้วยนะครับว่ามันเกิดจากการที่น้องถูกท้าทาย และครอบครัวนี้เขาไม่มีเงินเลย แม่ก็ไม่มีเงินจะประกันตัวลูก ก็เลยอยากยื่นมือเข้ามาช่วย ผมไม่กลัวกระแสตีกลับ หรือใครจะโจมตีฝั่งคนผิด ซึ่งเรื่องการทำผิดเขาต้องได้รับโทษ แต่บางเรื่องก็อยากให้สังคมคิด เพราะภัยมันมาถึงหน้าบ้าน บาสจำเป็นต้องป้องกันตัว ลองฟังเสียงหมอปลาดูหน่อยนะฮะ
ก็อยากให้สังคมมองว่า เฮ้ยเราอยู่ในบ้านเราเรากำลังกินข้าวกับแฟนเราแล้วพวกคุณมาทำอะไรเรื่องมันจบไปแล้วแต่คุณไม่ยอมจบแล้วมันคืออะไร และผมถามว่า และที่สำคัญน่ะฝั่งเนี้ยเขาคนนอกพื้นที่ด้วยแต่คุณคือคนในพื้นที่แล้วคุณอ้างว่าคุณมาเคลียร์คนที่เขามาเคลียร์กันน่ะเขาพูดจาลักษณะนั้นเหรอเขามาด้วยถ้อยคำแบบนั้นเหรอนั่นคือคนที่มาเคลียร์และอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย คุณต้องดำเนินคดีความ ให้เป็นธรรมทั้งสองฝั่งนะครับเพราะเรื่องนี้ฝั่งนี้ก็จบไปแล้วแต่ฝั่งนั้นไม่ยอมจบคุณจะมาดำเนินคดีกับฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่ได้เพราะเองก็แล้วแต่เดี๋ยวผมก็จะต้องไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย เฮ้ยว่าฝั่งนั้นคุณไม่ดำเนินคดีกับเขาเหรอทำไมคุณเลือกดำเนินคดีล่ะมันต้องแบ่งแยกกันนะครับว่า ฝั่งเราเนี่ยไปแทงเขาจริงแต่ฝั่งนั้นคือต้นเรื่องไม่ใช่เหรอ มันต้องแบ่งคดีกันไม่ใช่คุณจะเอาแค่ฝั่งเราอย่างเดียวมันไม่ใช่ตอน8:30